สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมาคำนวณแนวทาง หวยหุ้นจีน vip เช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้หุ้นจีนก็พบกับหุ้น vip ไปก่อนเนาะพี่น้องหยุดยาวมากๆนะคะสำหรับหุ้นจีนเป็นอาทิตย์เลยนะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะทุกคนค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกรอบนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบนะคะทุกคนให้รอดู เลขเด่นประจำวันไว้เพื่อเป็นแนวทางก็ได้เนาะค่ะทุกคน ทุกคนค่ะก่อนที่จะไปดูวันที่ สิบสี่ นะคะใจจะพาทุกท่านมาดูวันที่ สิบสาม ก่อนเนาะพี่น้อง เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ สิบสาม นะคะใจให้เด่นรอบเช้า แปด และ เจ็ด ค่ะพี่น้อง เด่นรอบบ่าย หก และ ห้า นะคะทุกคนรอบเช้าบนมา ศูนย์ สอง ศูนย์ ล่าง สอง เก้า นะคะทุกคน รอบเช้าหลุดค่ะพี่น้องหลุดจุดปุดเลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะทุกคน รอบบ่ายนะคะจะให้หกและห้าบนมาศูนย์ เก้า เจ็ดล่างสาม หกนะคะทุกคนวันนี้เด่นมาหกเข้าคู่หก สาม สาม หกนะคะทุกคน ติดคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะพี่น้อง ได้บ่เนาะพี่น้องคะไปรุ่นต่อค่ะพี่น้อง รุ่นต่อวันที่สิบสี่นะคะ วันที่สิบสี่เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะสองสี่ สองสาม สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองหกค่ะหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งห้าค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สี่และสามค่ะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะสี่สอง สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สามค่ะพี่น้องสามสี่ สามสอง สามหนึ่ง สามเก้าสามเจ็ด สามหกค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะดูไปพร้อมๆกันนะคะ สองหนึ่งสี่สามนะคะทุกคน สำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบก็ให้รอดู คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนมาดูค่ะทุกคน สองสี่สองสามสองหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งสาม สี่กับสามรอบบ่ายสี่สอง สี่หนึ่งสามสี่สามสองสามหนึ่ง นี่คือคู่ตัวเด่นนะคะระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดู เลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะทุกคน เลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีนะคะสำหรับเลขสี่และเลขเก้านี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อมาดูนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นสองสี่สองเก้าค่ะทุกคนติดคู่ตัวเด่นสองสี่สี่สองค่ะพี่น้อง ใครชอบนอกเหนือจากคู่ตัวไม่เด่นสามารถเลือกได้เลยนะคะพี่น้องหรือจะจับใหม่ก็ได้นะคะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้องขาหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่หนึ่งเก้าติดคู่ตัวเด่นหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะพี่น้อง สี่กับสามรอบบ่ายและสี่กับเก้าเด่นประจำวันเป็นสี่สี่สี่เก้านะคะทุกคนติดเลขเด่นประจำวันสี่เก้าเก้าสี่นะคะ สามค่ะสามสี่สามเก้าติดคู่ตัวเด่นสามสี่สี่สามค่ะพี่น้อง เป็นจังใดค่ะพี่น้องคะมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องขาบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับหวยหุ้นจีน vip เช้าบ่ายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ